ยัง วอร์มมืออยู่นะครับผม ทีมมากับดวงนะครับเจอกับทีมชาบู ไม่รู้ว่าชาบูจะอร่อยไหมหรือว่ายังไง คู่พี่ทิพย์ชื่อว่าเอ้ยคู่พี่เจี๊ยบชื่อว่าอะไร คุณ
ชาบู อันนี้ชาบู อันนั้นมากับดวง
อ่า โอ้คุณหมอบ่อ่าเอาคุณหมอเลยก็ได้เอาคุณหมอเลยก็ได้
คุณหมอแผนจีน
วอร์มเรื่อยๆก่อนมาสั้น เอาจัก เอาวอร์มสักชั่วโมงหนึ่งก็พอนะครับผมไม่ต้องเยอะนะครับ <laughs> ประชดกันไหมนี่พูดนี่ประชดกันไหมนี่ <laughs> อืม ของเฮาแล้วระบอลูกชิ้น ไปไปหมอหันบ่ คนที่ซ้อมจะเกิง โอ้ยมันมันต้องนั่งไกลกูนี้มันต้องนั่งอยู่ ประมาณห่างจากขอบสนาม
ต้องยับอันนี้ออกแม่นบ่ครับ
แม่นตรงทางออกสนามก็ผุนอยู่หัวผุนมันจังสิได้เห็นกันผู้โยนนำนะอันนี้ก็เห็นผู้โยนอยู่หัวบ่เห็นนี่บาด
ครับอืมบ่รู้ว่าเป็นไผ
คือว่าสั่นสั่นไทยมันเลยลง
สั่นเทิงแบบงอตัวนั้นลงเป็นจั่งใดครับ งอหักอันนี้เบิ่งผมสิยับให้
แน่นอนอะไรทะเลสี่
ยับให้เพิ่นถ่ายทอดสดแหน่พอดี
ที่บ่
ตั้งบ่ลงดอกเออ
สปสปป. ลาวเพิ่นอยากเห็นนำ แม่นบ่ครับ
ท้าวส่งนี่นี่ นี่ท้าวส่งนี่นี่
อืม อืม เอาควบคุมดีๆ ครับดีๆ
แม่นบ่ครับได้บ่ครับ
บนนี้บนนี้
มีแผ่นกระดาษเนาะ จั่งบ่เป็นร่อง
แม่น
ปูอันนี้เลย
เออตัวนี้เห็นหัวอยู่เอา เริ่มนะจ๊ะรางแรกอยู่นะจ๊ะผมระหว่างทีมชาบูเจอกับทีมมากับดวง ทีมชาบูจะตีเพื่อรับเท่าไหร่ครับ โอ้โห เรื่องลูกตีไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผมเจี๊ยบฟ้าผ่าว่าสันเด้ <laughs> สายานะครับเจี๊ยบฟ้าผ่า
หัวกับคนพากย์ อืม
ปวดรวดร้าว
<laughs> ลูกหาอยู่หากิน โอ้
อืม
ยได้เท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
เจ็บอยู่วะ
โอ้โหรับไปสามแต้มนะจ๊ะรางแรก เป็นยังไงเนาะ ทีมชาบูนะครับรับไปก่อนนะครับรางแรกสามแต้มสามคะแนน ทีมมากับดวงยังนิ่งอยู่นะจ๊ะ ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ คือบ่เห็นเป่า ชาบูนะครับเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะครับโดยคุณหมอไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับแต่เป็นคุณหมอ คุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆอยู่นะจ๊ะ ตาย
อืม ไม่ถึง
รู้สึกว่าไม่ถึงนะจ๊ะไม่ถึง น่าจะยังเสียแต้มอยู่ โอ้โหลูกที่สองมาครับเปลี่ยนแบบสวย
ได้น้ำหนักพอดีได้น้ำหนักใหม่
โยกโยกหาเลย เตรียมชาบูขึ้นมาว่าไง เปลี่ยนเอาแล้ว ลูกที่สองเป็นเรื่องทันที มากับดวงนะครับผมจะมากับดวงสมชื่อไหมหรือว่ายังไงดูเอานะจ๊ะ น้องเอ็ม ตึ้มโอ้โหไม่มากับดวงนะครับมากับฝีมือจริงๆไม่ใช่ดวงนะครับฝีมือล้วนๆชาบูนะครับผมจะฟ้าผ่าไม่รีรอ ตึ้ม โอ้โหข้ามมานิดเดียวโดนเป้านะครับ เป้าเดินไปนิดหนึ่ง ยังเสียแต้มอยู่ อือหือไม่โอ้โหนึกว่าจะตีอีก รู้สึกว่าจะหลุด น่าจะหลุดนะจ๊ะ
ผมว่าแปดไปโดนโดน เดินมันแดงว่า อืมแปดไปโดนโดน
ปิดเกมมาลงเหรอ
ครับ
อืม โอ้โหทีมชาบูนะครับตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับรางนี้ พี่เจี๊ยบฟ้าบ้าว่าไงเออมาพิงก้นนะครับแต่ก็ยังไม่เปลี่ยน ไม่ ไม่ท่วมไม่ท่วม อืม ตอนนี้ทีมมากับดวงยังเหลือลูกในมืออีกสามลูกนะจ๊ะได้อยู่ในสนามหนึ่งคะแนน ก็จะขึ้นมาเก็บแต้มที่สองนะครับผม น้องทิพย์นะครับผม ลากมาแต่ยโสนะครับ ยังไม่ถึงอีก
หัวคนบา
น้องเอ็มว่าไงครับจะเก็บได้ไหมแต้มที่สองสองมาไหมสองมาไหมสองสองมานะครับ
อืม
สองมาก็สามมีสิจ้า โอ้เอาไปสองคะแนน อ่ะ ทีมนี้ทีมมากับดวงเอาไปสองแต้มนะจ๊ะรางนี้สกอร์เลือกขึ้นมาเป็นสองต่อสามนะ มืดด้วยนะไม่ค่อยชัด โยนอยู่คู่ห้วยมาลับในบ้าน โอ้โหทีมชาบูนะครับผมเดี๋ยวคุณหมอขึ้นไปเปลี่ยน ทีมมากับดวงว่าไงจะเล่นแบบไหน อ้าวขอตีก่อน ไม่รู้จะมากับดวงจริงไหมหรือว่าฝีมือล้วนๆ โอ้โหดีเปลี่ยนที่ละแบบนั้น <laughs> มากับดวงจริงๆด้วย <laughs> โอ้โหนี่ไงมากับดวงของแท้ <laughs> มากับดวงของแท้นะจ๊ะ
เอาเบิร์ดมันจะเปลี่ยน เอาเบิร์ด โอ้ยเกม ทีมเป็นร่องเลยนี่
จังไดนะ ปะ กล้องอันเปตองภายนอกให้ยืมเนี่ยนะ เอาใส่ฟ้าได้จะมา
นี่เลยครับ
ฮะ เออ เออเดี๋ยวไปใส่เพิ่นแล้ว <laughs> มา ผมมาจะเอามาคำนี่นะ
อืม
เออ
โอเคเลย
เออมันจังสิบ่ได้กวยกุกเด็กกุกเด็กโอเคขอบคุณป๋า โอ้โหโอ้ แรงแรงแรง หน้าเริ่มแดงแขนเริ่มแดงแล้วถือไอแดง เออเปลี่ยนแล้วครับผม ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับผม เริ่มสว่างขึ้นมานิดหนึ่งลูกขึ้นลูกเข้านะครับผม แต่ทีมชาบูนะครับผมไม่รีรอนะครับผมพี่เจี๊ยบฟ้าผ่า โอ้โหดูสิครับ โหดซะเหลือเกิน ตั้มโอ้โห ผิดไปนิดเดียว ผิดไปนิดเดียวนะฮะ ขออีกนิดเดียวนึง <laughs> ขออีกนิดนึง เอาไปละ น่า
ทีมผมบ่พี่น้อย ทีมผมทีมผม
เถียงเล่นเอาซั่นบ่ได้ซุมื้อนี้
โอ้โห เข้าลูกนี้สวยงามพระรามเก้านะครับผม อือหือ
ถ้าโยนโยนยาวๆคุณหมอเริ่มเขามือละ
เริ่มเข้ามือ
เขามือเราแล้ว เราเริ่มโหด
มากับดวงนะครับคือน้องเอ็ม
จังหวะละ
คือยังเข้าแห้งอยู่
ตีพระรามหนึ่งตลอดตั้มโอ้โห มันมากับดวงจริงไหมหรือว่าฝีมือล้วนๆ แสดงว่าเขาโกหกเราได้เข้ามากับดวงนี่เนาะ <laughs> โอ้โห
ถ้าจะแม่นปานนี้ฝีมือแล้ว
<laughs> ฝีมือนะ
<laughs> คันคันเป้งปานนี้นะ
เออโอ้โหพี่เจี๊ยบร้องแล้วครับพี่เจี๊ยบร้องแล้ว พี่เจี๊ยบฟ้าผ่าร้องแล้ว ตอนนี้ทีมมากับดวงได้อยู่ในสนามอยู่หนึ่งแต้มนะครับผม ยังเหลือลูกในมืออีกหนึ่งลูก อ่ะจะขึ้นไปเก็บแต้มที่สอง สองมาไหม สองมาไหม อุ้ยอย่าลากเป้านะอ้าวสองมานะครับผม ว้าย
อาจารย์
จะเอาไปไหมเนี่ย
จะเอาอยู่
อย่า อย่าอย่าเอาได้ไหม <laughs> อย่าเอาได้ไหม
อย่าพึ่งได้ไหม
อย่า
อย่าพึ่งนะขอขอก่อนเวลานี้
อย่าเอาได้ไหมยังวะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โอเคครับผม
ไปเอา
ถ้าเอาแล้วงานเข้าได้
ครับ
เพิ่งเอามาใส่
อาจารย์บอกว่าไปเอาถุงก๊อบแก๊ปใส่ก่อน <laughs> หาใส่ก่อนนะถุงก๊อบแก๊ปหาใส่ก่อนนะ
โอ้ย อืมอย่าเพิ่งเอาได้ไหมวะสัน
จนดึกเหอ
แกนอยู่นั่นค่ะในผ้าน่ะ
โอ้ยเดือดเลยบาดนะ เป็นเดี่ยวได้หน่อย เอา โอเคครับทีมชาบูนะครับคุณหมอครับผมอืมเข้าดีเนาะ
นั่น เขามือเขามือเราเลย
รู้สึกว่าคุณหมอนะครับจะเข้าดีซะเหลือเกิน
โยนนะ <laughs> เข้ามือแกด้วย
ถ้าเข้าดีแบบนี้ทีมชาบูก็สบายสิพี่เจี๊ยบฟ้าผ่า
ครับ
อืม มากับดวงคงต้องตีเป้าออกก็เล่นใหม่นะครับผมเต็มลูกเลยเต็มลูกเต็มลูก
มือตีทีมอื่นต้องต้องหนักใจนะครับ <laughs> โอ้ตายตาย
เต็มลูกนะครับโอ้ยเขาดีแบบ
อืม
โอ้
โดดข้ามหัว
บอบอแกแกสิตีไถตามจริงต้องใส่เต็มลูกเนาะ
มันไก่เพิ่นบ่ไก่เอาเงินมันขามมันสิได้
มันต้องโยกให้เต็มทั้งลูกเลย เอาแล้วงานเข้าทันทีนะครับทีมมากับดวง ตีผิดไปสองลูกมีแต่ขึ้นเพียงอย่างเดียว เพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ ให้เสียน้อยที่สุดเท่าที่จะเสียได้
อืม
อืม หน้าไม่ปิด หน้าเปิดมีโอกาสนะจ๊ะ โอเค แบบจะตี ใช่มันไหลไปนะ บ้านดินมันก็ เนิร์ดๆสักหน่อยหนึ่งโอ้โหทางนู้นมีขนุนมาด้วย เอาเอา
เบา
ขึ้นเก็บแต้มไม่ได้นะครับสองยังไม่มานะครับผมทีมชาบูของเรา สองยังไม่มานะจ๊ะ โอ้โห ลูกเดียวนะครับทำให้เสียวได้ พี่เกียร์โอ้โห สองยังไม่มา โอ้โหนึกมันเหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายนะครับผม ดูเหมือนจะง่าย กูบอกแล้วไงครับไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในอย่างหนึ่งเหมือนเดิมอย่างหนึ่งเหมือนเดิม อือหือ
ไปหมองได้หมู่กะไล่หนี
อืม
บ่มีหมองไปเลยบาดนี้ ระวังเด้อระวังเด้อระวังโดนเด้อ
บ่อายบ่เสื้อทนายก็บ่ใส่
เอ๊บอ้าวสี่
อ้าว
สามไหม
สาม
สองสามสามได้ ชาบูได้ไปแล้วนะครับผมสามคะแนนจะวัดเอา คะแนนที่สี่ จะได้ไหม ไม่ได้นะครับได้ไหม สามนะจ๊ะ ทีมชาบูรับไปอีกสามแต้มนะครับผมสกอร์ก็เป็นหกต่อสี่
เราเสียน้อยแล้วเมื่อกี้
ไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน เอาใจช่วยนะจ๊ะน้องทิพย์คนสวยนานแซวอีก <laughs> เมียมีเมียพี่ต้องมานะจ๊ะถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มีฮะ เจ้าโอ้ย
หกสี่ครับ
บ่กล้าใส่เจ้าดอกเว้ย หกสี่หกสี่ โอ้เต็มจอเลย อันนี้คันขยับไปแห่งยากกันอีก โอ้โหของเราได้สี่โอ้โหคุณหมอว่าไงครับอ่อยเหรอ <laughs> ถือว่าได้แต้มเยอะนะครับคุณหมอ
เอาเลย กันแพ้บ่ยอม ตัว
ใครลูกไหนได้ลูกบนหรือลูกล่าง อ้าว ขยับแล้วก็จบ อ้าวเปแล้วเว้ย เอาเปลี่ยนไหม
มันต้อง ที่มือยอมแพ้ไปไปเลยก็ต้องลุยก็ต้องออกเรื่องขึ้นมานี่ โอ้ เดี๋ยว
เป็นเขี้ยวบริเวณ เปลี่ยนไหมจ๊ะ
อ่า
<coughs> เปลี่ยนนะครับผม เจี๊ยบผ้าผ่าว่ายังไงครับผม
เขายอมไปแล้ว เขาไว้ก็ยอมเสียเลยที่
พี่เจี๊ยบฟ้าผ่าไม่รีรอ
ไปแล้ว
เดินเข้าวงนะครับผมเพื่อจะตีบรับหนึ่ง
คุณยอมสิพอคุณไปเนาะคุณยอม
เต็มจอนะครับผม อุบลราชธานี ตั้มโอ้โห
อ้าว
ยังนะครับผมยังนะครับยังเหนียวอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยตัวเอง <laughs> อ่ะตัวเองตัวเองโอ้โห โอ้โห เขาบอกว่าอยู่ดีๆก็มีแฮงนะครับแบบนี้นะครับผม
กินข้าวแล้วบ่ครับปะ
ส้มตำส้มตำ
คุณส่งเอาเอาขึ้นมาให้ในคุณส่ง
เอายังนี่นี่ เอาแต่เปตองนะกองบ่ให้เด้
โอ้ยนี่กล้องนี้กล้องไปตัง
ก็ให้แต่เปตองนะกองบ่ให้เด้เพราะว่าต้องใส่ต้องใส่อยู่
คุณเจี๊ยบตีเป้าเลยครับ
ใส่อยู่ <laughs> เอาแต่เปตองไป
ฮะ
ข่อยใส่อยู่งัดขากอง เอาไปตะกองเอาตัวนี้
เออไปเนี่ยนะทุกคนจ้ะ
เนี่ย
ตรงไปบอกเลยจ้ะ
เอาตรงเอาไปที่ลูกโอ้ยลูกอาวุธ
รักษาแกนไว้ด้วย
โอ้ยบ่มีใส่ดอกเน็บอยู่ขากล้องเลยล่ะ <laughs> อ้าว เผลอแป๊บเดียวนะจ๊ะ
โลดโลด
เอาได้อยู่ใช่ไหมนี่ ทีมชาบูรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะจ๊ะ เอาเข้า
เห็นว่าแบะมันไปเป็น
เอ๊บเอ๊บโอ้โหได้ไหม้
โอ ย
โอ้โหเสียวเนาะ ท่วมไหมถ้าโดนไม่
ว่ายขันเบิ่งเปตองกับเสียวคือสิว่า
ไม่ท่วมเนาะ
โอ้ เนาะฟ้าพงเฮ็ดอย่างอื่นสิว่าซักตายพุ่น เบิ่งเปตองกับเสียวเขาว่า
หาว่า หาว่า <laughs> จะเล่นแบบไหน
คือง่ายเสียดายแท้
ได้เท่าไหร่เลยเนี่ย
จักลูกจังเกมเอ็ม
โอ้ยเขาหันแต่ได้สี่ อ้าว
เออนั่นแหละตามทางเก่าเลย
อ้าวเข้าอีกสองแต้มเกมนะจ๊ะ เข้าอีกสองลูกเกม
โอเกมดอกฮาวาดอกมันจะมันถ่วง
นี่อย่างแต่มันถ่วมดิกันไปตัวนี้ยามมีโอกาสถ่วม
เออหนีไปทาง
<coughs> ก็รู้อยู่เผื่อมือเราน่ะไง
เขาคิดในใจเขาพี่เลยว่ายุ่งกับกองเชียร์
เอา หูยินนี่ซ้ำบ่ได้เนี่ย
เขาคิดในใจกันสองคน
โอ้ยทั้งพี่คิดในใจนี่เลยคิดในใจเลยนี่ <laughs> อ้าวหาอีกลูกเดียวนะครับผม
ไม่คิดแห้งเลยก็ได้ใจอ่ะ
อ้าวหาอีกลูกเดียวเกมทันที สามได้ไหมสี่ได้ไหม
ไม่ตีไม่ตี
โอ้โหอันตรายลูกสุดท้าย
ไม่ตี ลูกถ้าจะตีตีตั้งแต่ลูกก่อนเนี่ย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปก่อนถ้า
มันมัน
เป็นลูก
ตีแล้วไปช็อตจอดแทนลูกบนน่ะเสียแต้ม
มันน่าสิที่แหลกโพดเลยตี
อ้าวเท่าไหร่
สาม
สามโอเคครับผม
ดีไป ดีไปเบิดเลยดีไปเบิดทุกอย่าง
อืมทีมมากับดวงนะครับผมรับไป
บ่หาสิตีตี
ถ้าตีมันต้องตี
สามแต้ม
ที่แหลก
ตั้งแต่ไอทิพย์ยังไม่เข้าหน่อย
แม่น
เอาไปตีลูกสุดท้ายแล้วเกิดว่าตีเต็มใบแล้วไปชนลูกนั้นเสียเสียแต้มเลย
สกอร์ก็เลื่อนขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อหกเอาแล้วครับผม
จริงๆต้องเสี่ยงตี
ทีมมากับดวงนะครับจากที่เป็นผู้ตามนะครับกลับมาเป็นผู้นำนะครับผมเจ็ดต่อหก
อย่าสี่
ไปเสี่ยงตีของยิ่งตีแหลมต้องไม่งั้นก็ไปพุ่ง
แมน ทันทีลูกสุดท้ายบ่นาตี
ไม่ถ้าตีแล้วมัน ทัวร์ตีเกมนี้มันน่าอยู่แต่ว่ามันก็ลำบาก โอกาส น่าจะตัดสินใจเปิดตั้งแต่ลูกแรก
ทีมมากับดวงนะครับผม โอ้โหเปิดขึ้นมานะครับผม คุมหลังนะครับผมคุมแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ
มันไหลลงคอย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย งานอืมแบตหมดแล้วนี่
แบตเบิดบ่ อืม มึงบ่บัดนี้
มึงบัว
ผมว่าเขาว่ามันโดนไหล
อืม
เฮ้ย
ใครยุมันยังบวก
แต่มันเล่นสนุกนะจัด สนุกเขาจัดมันเล่นมันก็รู้จักกันไปด้วยเล่นสนุก
โอ้โห
โอ้ยเจ้าบ่เห็นแกนบ่
ด่วนด่วน
ด่วนเก้าเก้าแม่กองหลุดเลยแบบ ไม่เป็นไรครับสู้ได้อีกสู้ได้อีก
มันลงคอยเฮาบ่ต้องโยนแฮงตกวาง
สู้ได้อีก
เออ
หั่นนั่น
สู้มาก่อนสู้มาก่อน
คอยกูเก่า อย่าฝ่าเมื่อใดถอบุญทลิกนั่น
<laughs> เอ้าทำไมไม่เข้าอุปกรณ์
เอ็มก็สิเข้า
เข้าเข้า
อ๋อนอกเอ็มเข้าวะ
อืมเอ็มต้องเข้า
ดีมากับดวนนะครับ ขึ้นหลุดไปสองลูก อึบอึบอึบยังนะครับยังยังยังไม่เปลี่ยน
อันตราย
ลูกเดียวเปลืองไปสามลูก
ให้ทีมเขา
อ่า
บ่ต้องย้านบ่ฮอดดอก
ก็มันไม่ไม่บ่ฮอดอีหลีนั่นละ
ลงคอยมันลงหม้อด้วย
ฮอดแน่นอนมันลงข่อยเนาะ เออ
เออ
โอ้โห ลูกที่สามนะครับสวยงามพระรามเก้าโอ้โห รู้สึกว่าจะเชียร์ออกหน้าออกตาซะเหลือเกินนะจ๊ะเสื้อสีน้ำเงินกับเสื้อสีแดง
มันลงข่อยเนาะ
เรื่องเขาคือพ่อถามแม่เจ้าสั่ง
<laughs> โอ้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 โห
โอเคโอเค
อืม
ไม่ได้นะฮะตี
ได้ได้
ตีได้ไหม
ดีรับแล้ว
รับสองไหม
เออสิรับลูกเดียวถือกันนะ
เกี่ยวเนี่ย
ถ้าโดนตัวเองเสียสองไหมเนี่ย ไม่ไม่เสียเนาะ
บ่ ตีหัวคู่ก็ยังเปลี่ยนอยู่
อืม อย่างนี้อย่างนี้ก็น่าตี เอ้ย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 
นี่แหละปัญหามัน
ปัญหามาแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหโดนนี่นะครับโดนลูกข้างหลัง
ปัญหามาแล้วว่าติ
หามาแล้ว
อืมหืม
มันสนามมันสไลด์เราต้องตีสิต้องตีสไลด์
อืมแล้ว
ปัญหามาแล้ว
อืมปัญหา
บ่สั่งก็ตีบ้าน
แล่นไกลขึ้น เผลอๆบ่ถึงซ้ำเอ้าเบียดออกซ้ายตัวเด้เบียดออกซ้าย
หืม แห้งนี่นี่แห้งนี่นี่แห้งนี่นี่
เบียดออกซ้าย
เออแรงแรง
ปัญหามาแล้ว
ปัญหามาแล้ว <coughs>
เป็นจั่งใดนี่ ดี
ไม่น่าตี
ตีบ่ได้ตีก็มีขาดเกม
ลูกเกมเนี่ย
บ่ถือเกมบ่บ่ยัง
ไม่ อีกสองหน่วยพุ่น
บ่
แม่น เข้า
เฮ็ดเท่ามั้ง
ไม่เจ็ดหก
อ้าวเข้าหมดเกม
ทีมมากับดวงหาอีกหนึ่งแต้มนะครับเข้าอีกหนึ่งแต้ม
บ่ต้องแห้ง
ตอนนี้ได้เกียรติแล้วเนี่ย
เร่งลูกสาวเฮานี่
<coughs>
แต่ว่าอย่าเหี้ยงเด้
อย่าตีลังกาเข้ามานะ
อย่า
ไม่ไม่
อย่าไปเรียนท่ายากเข้าปกติ
ไม่ต้องพิเศษนะธรรมดาใช่ไหม <laughs> เอาแบบธรรมดานะครับไม่ต้องพิเศษ
ไหลค่อยๆมา
เอ้ยเอ้ยโอ้โห ลากขึ้นมานี่ลากขึ้นมาในงานข่าวได้เนี่ยได้ไม่ได้ก็ช่างมันว่าสัน ได้ไม่ได้ก็ช่างมันอ้าวจบแล้วแฟรงค์
เรียบร้อย บ่เขาย่านโยนบ่เบิด
มันจบแล้วแฟรงค์จบแล้วเกมแล้วนะครับผม ทีมมากับดวงเอาชนะทีมชาบูไปด้วยสกอร์เก้าต่อหกนะครับผมเอาแบบมันนะครับแบบฉิวเฉียดโอ้โห มันมีอะไรแน่นอนในจริงครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในฮ่าฮ่าจบครับ <laughs> อ่าน้องเทียบคนสวยยิ้มหน่อย